สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งเราฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศเดอ้อมื่อนี้เปิดคลิปมากาได้ยินเสียงเพลงจากทรคงวัดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อห่างหางการะเกี่ยเนาะพากันลงประเทศเรียกรวมยุวันเตรียมล้างถ้วยล้างบ่วงอนามัยเดินวัดเพราะว่าอีกสองมือ้อสามมื้อนี่กะสิฮอดงานบุญแล้วเนาะบุญบ้านสาวสุขถึก วันที่เศร้าเดือนหนึ่งนี้เลยเนาะพี่น้องบุญกองเข้าบุญประจําปีเนาะเพื่อนว่ามือใส่บาทจิถึงกับเดือนสามออกใหม่สามคำบุญเปิดประตูเลาเพื่อนว่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวัดฉินเลยเนาะอีกสองมือสามมือก็เป็นสามคำพี่น้องสวรรณเจตตัวนี้ ชาวซุกนะ่ะเอามาน้อยให้คนไปเลี้ยงประมาณพบโตแล้วเรือโตเดียวนาะอพี่น้องตอนนี้ยังตัวเดียวนี้ฉันจะกินนมแม่เลยอ้วนอนเลยชาวซุกกะซื้อโค้งไก่มา,มาต้มให้มาลูกนิก อไปเลยบุกินแสนี้เลยเอไปเลยนี่มาน้อยกินเป็นแล้วบัานี้สาวสุกาชีบาลุงเอามาดุกดิ๊กแลลวพี่น้องให้คนได้กินข้าวอิม่มให้คนกลับมาตุยเนาะเพราะว่ารูค้คนกินนมคนหลายตัวนี้นี่ว่าชีมอบให้วัดน้องพี่น้องตัวนี้เนาอ ถวายวัดเพราะว่าเพื่อนอยากเอาไปเลี้ยงเฝ้าวัดตัวดำตัวนี้เมือ่อเอิญจะเอาลงให้เพื่อนเพราะว่ามือนมันสิ้นดับก็เลยสิบเลยเอาลงให้เพื่อนเนาะหลังจากแล้วใส่บาทแล้วก็เห็นเรียงรวมต่อได้พี่น้องมือนี้นะมีสิจก็ให้มาน้อยอีก จู่หิติลิข็ิตบัจจุบเสียงตอนนี้ชาวสุกก้กระกลับมาเฮือนแล้วพี่น้องมาเกลือมาน้อยของเฮ้าต้อเนาะอันนี้คือลูกนางโซนตัวแม่ครับตัวผู้ชงตัวนี้เลยที่เฮ้าเสียวไว้เลี้ยงเฝ้าบ้านต่อไปแทนนางโซนเนาะเพราะว่านางโซนน่ยก็เ่าหลายแล้วพี่น้อง วกินข้าวมาเก่งพี่น้องนี่ง่าแท้อ้วนแต่พี่น้องนี่ไฟเห็นไฟก็อยากได้โฮเแบลิสแรบลิบอยู่พี่น้องนี่เอาไปขายไฟสิบว่เอาดิหยุดทาดขนมนีิขู่นี่ห้าร้อยบาทนี่พี่น้องอ้วนแท้สาทุว่างๆสิอาบน้ำให้เพื่อนก่อนนี่ ปานว่าแต่งจัดสรรมาได้พี่น้องเ้ยหน้าตาเพิ่นนี่เห็นบ่หน้าตัวหนึ่งดำตัวหนึ่งน้ำตาลนี่อุ้ยเตทแพลงใหญ่ไวใครเห็นใครก็ยังได้ตัวนี้แต่เห่าปุ้ให้เพราะว่าลูกนางโซนนี่เป็นหมาที่มีสันสัตวยานเฝ้าบ้านได้ดีเฝ้าบ้านเก่งเห่าเป็นแล้วนี่พี่น้องสองตัวนี้เธอสุกากลับขึ้นมาแต่บ้านเอ้ยมีเพราะว่ามันงนงเสียงทร์คโฮงเพลงน้ะพี่น้อง เจา้าขอสติลิคาซิตมาจากเนาะโม่เคยมีเพื่อนส่งข่าวมาบอกเนาะมีคุณฟ้าเพื่อนกลับมาแต่ต่างประเทศเนาะเพื่อนมาเที่ยวนคนพรพนมเพื่อนก็มาเที่ยวั่งไทยแหละบ้านเพื่อนบ้านเกิดอยู่ไทยเนาะเพื่อนมาเที่ยวหลายจังหวัดแลวเพื่อนก็นได้แวะมาเที่ยวนคนพรพนมแวะมาหาเอื้อมีเอื้อนางพร้อมเนาะพี่น้องแวะมาละากา่าเพื่อนน่ะได้ซื้ออุปกรณ์ในการเฮ็ดส่วนการ,กรเกษตรเนาะ มาฝากสาวซุกหลายอันเลยที่สาวซุกบบเคยได้ไซสพี่น้องพอดีเลยบานนี้สาซุกว่างๆกะทจะให้บ่าวต้มพาเห็ดสวนเลยพี่น้องเลยเห็ดสวนปลูกพักเพราะว่าเฮาห่างหายจากการปลูกพักดนเติบเพราะว่าไก่ป่าเข้าไปสะของเฮาเฮาก็เลยปลูกโบใหญ่จ้าเกือพี่น้องบานนี้ทีให้บ่าวต้มพาเห็ดเพราะว่าบ่าวต้มเพิ่ เป็นทหารเพื้นเคยปลูกพักภายในพี่น้องเห็นพื้นทายพักอยู่คล้ายเพืน้นบ้างามๆพักเนาะไฮมาตอมพารเฮ็ดบารน,นีเฮามีอันอุปกรณ์ในการขัดเขี่ยดินพิสังโอ้ยสารพัดเพ,พื้นพากให้เห็นมีขึยนนางเอาออกมาให้เบิง่งเนาะพี่น้องเพื้นไปทายคลิปอยู่ริมโค้งบ้าคับขนาดอุปกรณ์การกเกษตรมันจะของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วเพื้นากาใจดีใจดีเนาะเพื้นากาได้ ฝากเงินมัดแขนสาวซุกในวันแต่งงานน้องมัดแขนสาวซุกกับบ่าวตอมเนาะหนึ่งพันบาทขอกราบขอบุญขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อขอให้เพื่อนเฮงรวยรวยขึ้นก้าเด้อเดินทางไปมาทางใดขอให้คุณพระคุณเจ้าหักสมหักษาคุ้มครองให้ตลอดปลอดภัยหาเงินคำก็ขอให้โชคให้หมานให้ลำให้รวยขึ้นก้าที่เพื่อนหักแพงสาวซุกเนาะเพื่อนมาเที่ยวกับ ซื้อของมาฝากอีกแล้ะนะพี่น้องของการ,กรเษกษตรเนาะอลวกาได้ฝากเงินมัดแขบอุ๊บีแล้วไปโดดยาตัวนี้หนยะห๊ลงนี่เยพ <c ười> ี่งน,นงตัวนี้เห็นตัวอย่างระยะเลยดิอืมอืมอ,อื้ยบุกาลงตัวนี้ตัวนั้นยักลงแม่มาออยเอาล่ะ เอาไปไปจ้ะเอามอลลูไปไปเอาเป็นยังไงพี่น้องเป็นตาแพงบอลลูกนางโซนเมื่อลูกมันเมื่ออะไรพี่น้องให้ลูกเมื่อเมื่อลูกเมื่อไรไม่ซื้อบ่ยังบบมีซื้อเลยใส่ซื้อว่าจังใดดีพี่น้องอันคือพีเอฟซีเพื่อนว่าให้ใส่แพนด้า่าษาโตอันหน้าดำเนี่ยใส่บ่ได้เลยพี่น้อง พอมันซ้ำเดียวกับซื้อพ่อเ่นนะอนแพนด้าน่ะฮาต้องได้ใส่ซื้อใหม่เพราะว่าพ่อเ่ินตัวขาวที่มาอยู่น้ำเห้านะ่ะมาข้าเจ้าติดมาอยู่น้ำเฟินซื้อแพนด้าแล้วอันนี้ฮากับสีใส่ซื้ออันซื้อใหม่เนาะมันเป็นคู่กันเนาะมันชีอยู่น้ำกันเฮากับสีอันใส่ซื้อให้มันแบบสมัยคล้ายกัน เป็นตะเพงพี่พวมาชองโจนค่ะแยงไว้เฝ้าบ้านบแบ่งให้เออมีตัวนึงเอาเมื่อเผาเฮือเออมียพุ่นแล้วก็ว่าเสียเอาไว้พี่ตัวนึงหากจะควรชิยู่บนน่แย่กันหรือว่าเสียเอาไปไว้เป็นขู่ว่าจะสุก,สกะดีใจเลยลนาที่คุณป้าเพิน่นใจดีเอ็นดูหักแพงเนาะพี่น้องเพิ่นเคยฝากของมาให้ โอ้ปีก่อนพด,ด่เนาะสรงปีก่อนผักมาให้ทางทองน้องตัวเกียวเนะาะผักกระเป๋ากระเป๋าอ,องให้ชาวซุกแล้วก็กระเป๋าพายให้ตัวเกียวนุ่มน้อยเนาะพี่นนอะแล้วก็ผกักมีตัดกิ่งไม้ให้รอบก่อนเนาะบัน,นี้เพิ่นได้เดินทางมาพิ่นก็ซื้อหิวมาให้อีกอถ้าพื้นกัใจดีหลายๆเนาะพิ่นกั ซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากเป็นของที่แบบว่าเอามาใช้ในชีวิตประจําวันในการเ็ดสวนเพิ่นหู้ว่าอันเท่าต้องใช้อันใดอันใดนะพี่น้องเทือ่อสาวสุกยังบ่หูเลยเพิ่นกาซื้อให้นาะดีใจหลายๆสาวสุกก็ไดเฮาสิได้มีแนวแบบขดดินตักดินจิ้มต้นมอกจิ้มต้นไม้ผักๆมีตะของดีสิหักษาไว้เลยบานน้เนาะ แต่เก่าผ่านมามีแต่เสียมดวงเดียวมางเถอะก็เอามีดไปจิ้มเนาะพี่น้องจิ้มมันเงาต้นไม้เงาฮากไม้ไงนะพี่น้องมมเวฟีเาานะพิ่นกับพอยากเอาไปจิม้มเพราะว่ามันมีเสื้อโลกมีพญ,ญาิหลายอยู่ในดินเนาะเอาต้องเอาแบบของไซซ์เฉพาะในการเฮ็ดสวนเฮ็ดกษตรเลยเอาไว้ไซ้์ไม่ให้เอามีดไปไซ้์เพิ่นวานเนาะมันจะมีเสื้อโลกเป็นความเพิ่นเนาะพี่น้อง สุกจได้แล้วเดี๋ยวสุกได้ไปทั้งสุกจริงเชียวมาเนาะพี่น้องให้เมีคนเก็บไปก่อนเนาะคุณฟ้า่นกาใจดีขนาดเนาะแบบผ่านงานแต่งสาวสุกมาตั้งว่าหลายวันนะพี่น้องซิฟกว่าวันกับสาววันแล้วคนก็นยังฝากคูกแขนสาวสุกอะมีอกดีใจเลยล่ายเนาะที่นหักแพง โมโหว่าพนเจอมาเที่ยวลาวบ่เนาะเห็นเออมีมเพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวอยู่ไทยหลายจังหวัดมาฮอรนอครพนมได้เห็นเออมีกับเบื้อนางกะดีใจหลายๆเนาะที่เพิ่นแวะมาทักทายมาเยีย่ยมมายามเอื้อมีเลอนางเนาะมาฮอรนอครพนมกะปาพี่น้องเบิดเลยมาเขากินข้าว คือลูกนังโซนนะเพื่อนยังสองโตเพื่อนได้กินนมอิม่มกินข้าวอิม่มเพื่อนก็เลยใหญ่ไว้ไวหันหันยอกกันเบิดมือเลยนะพี่น้องเลยแบบเลี้ยงเป็นโู่กันมันอยู่เป็นหมู่กันแล้วมันก็ยอกกันมาเป้าผัดเป็นดูดขีต้ตุ่มจะเปื้อนเบิดมัอเส้าหนีเสาซุกลงวัดนะพี่น้องหมาอันแพนด้ากับหมาเป้าแพนด้อันเสาซุกลงไปหอดวัดเต้โดนๆนะ ลงไปแล้วกานั่งเตรียมมันโยคันใส่บาทอยู่หมาแนพนด้ากับหมาเป้าขึ้นไปทังวัดพี่น้องไปเริมกันหมาเป้าได้นำพามาอันแพนด้าไปเล่นขึ้นไปทั้งวัดไปนั่งอยู่อัน,นถึทงวัดกลางวัดเลยเดินดวัดเดินพี่น้อง นี่นะนี้บ่มีกมบบ่มีเขียดบ่ไม่หอยดืนม่วนบม่มีโคตบ่อันนี้เป็นสะของโรงเรียนเดี๋ยนี่พี่น้องเก่งแล้วหอยแล้วมีบน่นห่วยเพราะว่าอันนี้เราบ่ได้ออกมาหากินเล้วพี่น้องมันเป็นของเพียนให้ครูอาจารย์เฮือนไกลเพื่อนหา มมานนย,ยานค่อยเลยตกอะน,นะที่เล็กาที่เอาไว้ตัวเดียวใช่ได้เอาไว้บิสมเลยนีพี่โน้งปูกันหนีหายากได้นีพี่โน้งเลยออกมาแบบนานตามแบบคล้ายๆกันเลยต่างสัแต่สีน่อยเดียวหนึ่ง อนูแ่น่ๆๆน่ๆน่งน่งอืลูกคนดอฮะลูกหนสนห้ก็มีสีขาวแบบนี้คือกันทางก้นก็มีสีน้ำตาลแบบนี้นี่ตัวนี้ก็มีคือกันเลยอยู่เป็นหมู่การเด้อ อยู่เป็นหมู่กันเน,น้อยเฮ้ยยอกันอยากที่ทานไหนอยากห่วมทำบุญกล่องเข่าบ้านสาวซุกเนาะพี่น้องซื้อเข่าถวายวัดโบ้เนาะหรือว่าอยากโมบ,บุญน,นำบบ้ทักหาสาวซุกได้เด้อทางเฟซบุ๊กสาวซุกเซโนเนาะมันทีสาวเป็นมือตั้งกล่องบุญคนลงไปมม่บุญครบงานตามประเพณีน้อยบ่มี ใหญ่เออกระเละิกอีย่างดอกพี่น้องแล้วก็มันถือกับบุญกองทัพบุญเซโนมันอาจจเหตุให้คนมาบ่หลายอีกเพราะว่าบุญกองทัพผัดบ,บุญใหญ่วงดนงตรีใหญ่พี่น้องเลยบ้านชักซุกมาเฮ็ดเป็นน้อยพอดีแบบแล้วเฮ็ดเนาะทางบ้านเฮากะสีได้กะเกี่ยมมือนี้มืออื่นมือมือบุญ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องอยู่ในส่วนกาเขียบงานบนุญสำหรับคลิปนี้มันมีอย่างหลายพี่น้องวันพระวันศิลก็พากันเทดเวียกได้อยู่เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสุกดยกันบุคามโฆษณาเนอะสบายดีบ๊าย,ยบาย